เอาละ น้องจ้าประจำที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยดังภายในช่วงข้ามคืนโดยโดยที่ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยที่จะดังจริงหรือไม่ฮะ
จริงค่ะตอนแรกหนูรู้ข่าวจากพี่นักร้องอีกคนหนึ่งบอกว่าจ้า ลูกมึงอะ <laughs> เขาพูดแบบภาษาหนูอะลูกลูกมึงอะขึ้นในเว็บอะเต็มเลย
ก็อ่ะธรรมดาลูก
<laughs> บอกกระทรวงวัฒนธรรมเขาจะเล่นจะติดคุกแล้วนะ <laughs> อย่างเงี้ยหนูตกใจ
ตกกระใจ
กลัวไหมตอนนั้นกลัวไหม
กลัวกลัว
กลัว
หนูโทรไปหาพี่ไผ่บอกพี่เอาคลิปออกเลยหนูกลัวหนูไม่ร้องแล้วแต่หนูก็ร้องเพลงนี้แหละแต่ไม่อยากเป็นจ๊ะคันหูเงี้ย
อ่า
ใช่ตอนนั้นหนูที่เขาเอาคลิปลงอ่ะก็ไม่คิดอะไรกันนะพี่แบบว่ามันคือการแสดงใช่ไหมแบบวงดนตรีแบบมันชินอ่ะค่ะแล้วก็ไปเปิดรถตู้แล้วพี่ไผ่บอกจ้าเดี๋ยวพี่เอาคลิปนี้ลงนะหนูบอกค่ะเอาลงพี่ก็เฉยๆเหมือนแบบวงอื่นที่เขาเอาลงไม่
จริงหรือไม่ฮะแกรมมี่เอนเตอร์เทนเมนต์ติดต่อคุณเข้าแกรมมี่แล้วจริงหรือไม่ฮะ
บอกไม่ได้อะค่ะ
บอกไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ ก็
จริงหรือไม่ที่ทุกวันที่หนูไม่เรียนแล้วหนังสือหนังหาหนูจะเต้นแต่คันหูเนี่ย
ไม่จริงเลยไม่จริงเลยแบบแบบว่าดูไปดูได้เลยที่โรงเรียนหนูอะคือว่าหนู
ยังไงลูกหนูที่ไหนครับตอนนี้
เรียนที่สุพรรณค่ะ
หนูเรียนที่
สุพรรณ
ค่ะก็หนูเรียนเสร็จประมาณสี่โมงเย็นหรือบ่ายสามอะไร
สุพรรณ
เรียนอะไรคะ
ประมาณเนี้ย เรียนปริญญา
ปริญญา
ปริญญา
ค่ะ
ตรี
ค่ะแล้วหนูก็บอกว่าพี่ถ้าหนูเลิกเรียนก็มารับเพราะหนูจะขึ้นดึกอยู่แล้วประมาณเที่ยงคืนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ง่วงเหรอลูก
ง่วงถึงบ้านก็วันนั้นเล่นสารคามถึงบ้านเจ็ดโมงครึ่งอ่ะสองโมงต้องมาเรียน หนูก็
คือยังไงหนูก็ต้องไปเรียน
ใช่ต้องมาเรียน
หนูจะไม่ยอมทิ้งการเรียน
ไม่ทิ้ง
เพราะอะไรทำไมหนูไม่ทิ้งการเรียนอ่ะตัวนี้เงินก็มีแล้ว
หนูคิดว่า เงินมันเป็นกระแสเฉยๆใช่ไหมหนูก็
กระแส
ค่ะมันเป็นกระแส
คำพูดน่ารักมาก
และตอนนี้
ผมชอบคำพูดแบบนี้
ค่ะ
ผมผมชอบแบบน่ารักอะแบบเออฟังแล้วแบบภาษาน่ารักอะ
ทำไมนะลูกมันเป็นกระแส
มันเป็นกระแสแล้วถ้าวันหนึ่งมันมันเงียบไปเงี้ยหนูและหนูไม่มีการเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการศึกษาหนูจะทำไง
หนูจะเอาอะไรกิน ยังไงหนูก็ต้องเรียน
ใช่หนูคิดว่าถึงจะเรียนไกลถึงจะไปเล่นไกลอย่างเงี้ยหนูก็ต้องต้อง ต้องเรียนนะคะ
ทุกวันนี้หนูเรียนที่ไหนนะคะโรงเรียนอะไรมหาลัยอะไรลูก
เรียนที่สุพรรณแต่หนูบอกไม่ได้
หนูบอกไม่ได้หนูบอกไม่ได้ปีอะไรแล้วลูก
บอกไม่ได้บอกไม่ได้นะ
ปีสอง
ปี
ปีสอง
ค่ะ
สอง
ค่ะ
จริงหรือไม่นะฮะจริงหรือไม่ครั้งหนึ่งนะฮะคุณเคยนะครับคุณจ๊ะฮะเคยถีบหน้า นะฮะเคยถีบหน้า แขกที่ไปดูคุณเต้นเนี่ยเนื่องจากเขาเอื้อมมือมาจับของลับของคุณจริงหรือไม่ฮะ
โอ้จริงค่ะ
จริงนะฮะ
ค่ะ
ยังไงฮะ
แต่ไม่โดนแบบว่าหนูเล่นเวลาหนูเล่นหนูก็ เล่นกับคนที่เล่นกับหนูอะแบบ
อืม
อ่า
มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเขาเล่นกับหนูก็เล่นอย่างเงี้ย
อ่า
และ ผู้ชายคนนี้เขาเดินมาแบบ ตั้งหน้าตั้งตาเดินมาเลยหนูก็คิดว่าตบรางวัล <laughs> มาถึงกระโดดขึ้นมาเลยอะไม่ใช่ตัวกระโดดนะแบบเอื้อมมือมาจะจับของหนูเงี้ยแต่ไม่โดนหนูก็ถีบไปเลย
อ่า ถีบหน้าเลย
ใช่ถีบมา
โดนไหม
ไม่โดนแม่แล้วหนูก็บอกว่าเต้นให้ดูนะคะไม่ได้เต้นให้จับหนูบอกอย่างนี้
โดนหน้าใช่ไหม จริงหรือไม่น้องจ้าฮะเคยถูกเสนอซื้อบริการนะฮะจากผู้ชายคนหนึ่งนะฮะในราคาหนึ่งแสนบาทจริงหรือไม่ฮะ
จริงค่ะ
จริงนะฮะ
แต่เขาไม่ได้มาเสนอกับหนูงี้เขาไม่ไม่ใครติดต่อหนูได้ต้องเป็นเบอร์พี่ไผ่อย่างเดียว
เขาโทรบอกว่าไงคุณไผ่ฮะ
เขาบอกว่า ให้หนึ่งแสนบาทขอสองชั่วโมง
เออ
อ๋อ หนึ่งแสนบาทขอสองชั่วโมงคุณไผ่ตอบกลับไปว่า
ครับผม ครับผม ผมว่าเป็นนักร้องนะ ไม่ได้ให้อะไรให้บริการทางโรคจิตอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้มีติดต่อมาบ่อยไหมฮะ
มีประมาณถ้าถ้านับครั้งได้ก็ประมาณ ไม่เกินห้าครับไม่เกินห้าราย
ก่อนหน้านี้หนูลำบากมากไหมลูกชีวิต
ก็มากไหมก็บ้านหนูก็ไม่ไม่มีอ่ะ
หนูไม่มีบ้าน
ไม่มีเหมือน
บ้านไม่มี
มีมีมีบ้านแต่บ้านหนูไม่แบบว่า
ไม่ได้มีสตางค์อะไรเยอะแย
มีใช่ไม่มีตังค์เหมือน
อ๋อไม่มีสตางค์
ะ
แบบว่า
พ่อแม่ทำอะไร
เด็กคนอื่นที่พ่อแม่หนูเมื่อก่อนเป็นลิเก
พ่อแม่
อ่า
ใช่หนูก็แบบว่าคุกคีกับเป็นศิลปินเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยเพราะที่บ้านหนูพ่อแม่
อ๋อ
พี่บ้านอาเป็นนักร้องเป็นลิเกหมดอ่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะก็ร้องเพลงเล่นลิเกตั้งแต่เด็กๆอ่ะแต่พออยู่ป หก ก็ไปร้องเพลง
ถามจริงๆนะน้องจ้าหารายได้ที่บ้านเนี่ยนะฮะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่อันนี้คือตอนที่เราไม่ได้มาเป็นเทอร์โบนะเมื่อก่อนนี้
ใช่ ที่บ้านหนูมันมันมันไม่เป็นเดือนนะพี่แบบว่าที่บ้านหนูตอนเนี้ยเขาทำตะกร้าจากสารหวายอะรับเหมามาอีกทีอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีรถมารับเงี้ยมันไม่ได้กำหนดว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่แต่คือว่าเสร็จเมื่อไหร่ก็ต้องส่งประมาณ
เออ
เป็น
นั้น
หลัก
ชิ้น
ค่ะ
หลักพัน
คิดเป็นชิ้น
หลักหมื่น
หลักหมื่นก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นางเขาบอกนางไม่ได้ก็ก็ไม่ได้จะ
ก็เยอะอยู่
ก็ไม่
มีแต่
เออ
ได้แบบ
แต่ถ้ามุดหลักหมื่นแต่ต้องมาดูว่าแชร์กันว่ากี่คนล่ะในครอบครัวเขากี่
ค่ะค่ะ
อ๋
ในครอบครัวลูกมีกี่คน
ค่ะ
อ
มีสี่คน
สี่คนก็ตกเดือนละสองพันกว่าบาท
ค่ะ
ต่อคนมันมามาตี
ฮะ
per head ละ per เออต่อหัวเนี่ยมันจะเหลือแค่เดือนหนึ่งสองพันกว่าบาทพี่เนี่ยเป็นคนที่เข้าข้างหนูเพราะว่าพี่ไม่อยากให้หนูไปขายยาเสพติดพี่ไม่ได้อยากให้หนูไปเป็นเด็กสก๊อยพี่ไม่อยากให้หนูไปฆ่าคนตายไปจี้ปล้นแต่หนูมาทำงานร้องเพลงเขาไปด่าว่า
อืม อืม อืม
เหมือนไปด่าถึงบุปการีหนูความรู้สึกของหนูเป็นไงหนูระบายออกมาเลยลูก
อืม
หนูก็ สงสารพ่อแม่
หนูสงสารพ่อแม่
ทุกวันนี้
ใช่แต่แต่พ่อแม่หนูก็บอกหนูว่า เขาเข้าใจหนูที่ว่าหนูทำงานเพราะว่าเขารู้มาแต่แรกแล้วว่าหนูร้องเพลงเป็นอย่างนี้ใช่ปะ นั่นแหละ แต่ คนรอบข้างเขาไม่รู้ค่ะ หนู <laughs> ไม่อยากให้เขาเดือดด่าพ่อแม่
มันเสียใจเนาะ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ พูดอะไรบ้างไหมฮะ
คุณพ่อแม่บอกหนูว่าไงบ้างลูก
ไม่พูดอะไร
ไม่
แต่
บอกไหมขอไหมขอว่า
ว่าอะไรเข้าใจไหมคะท่านเข้าใจไหมคะ
ขอว่าอย่าร้องอีกเลยพูดไหม
ไม่เข้าใจแต่เขาบอกว่าไม่ให้ทิ้งการเรียน
หนูจะไม่ทิ้งการเรียน
อืม อืม
แล้ววันนี้คนมองหนู
นะฮะ
ไม่ดีเลยอะลูก แล้วเขาไปถึงพ่อแม่ของหนู หนู วันนี้อ้อนวอนผ่านรายการพี่ว่ารายการนี้คนก็ดูเป็นล้าน
หนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดอ่ะไม่พูด
อืม
แต่หนูอยากให้เขาแบบศึกษาหนูก่อนว่าที่หนูเป็นหนูไม่ได้เสแสร้งอ่ะหนู ใครจะว่าหนูยังไงหนูไม่ไม่ไม่เครียดมากแต่ ไม่อยากให้ว่าพ่อแม่หนูเพราะว่า
พ่อแม่หนูไม่รู้เรื่อง
ใช่และพ่อแม่หนูก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีคนมาด่าลูกเขาอย่างเงี้ยใน YouTube แบบแรงๆอ่ะและหนูก็ไม่ได้เป็นแบบที่ใน YouTube บอกอ่ะ
อืม
มันเป็นแค่การแสดงเฉยๆ
อืม
หนูก็ หนูไม่ได้ทะลึ่งอะไรขนาดนั้นแต่หนูร้องเป็นเพลงอะเวลาหนูร้องเพลงช้าหนูก็ใส่ชุดยาวหนูก็เล่นตลกเวลาร้องเพลงตลกแต่เพลงนี้มันคือมันเป็นสองแง่สองงามอะพี่หนูว่า และหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสหนูก็คิดว่า หนูร้องเพลงเมื่อก่อนได้ค่าตั๋วคืนละห้าร้อยอะเออแล้วหนูเข้าเซเว่นก็หมดสองร้อยแล้วหนูเหลือสามร้อยหนูเรียนอีกค่าเทอมอีกอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ต้องหาวิธีที่จะต้องได้รางวัลถ้าหนูยืนร้องแบบธรรมดาเงี้ยหนูก็ไม่ได้รางวัล
อืม
หนูก็ไม่พอใช้
หนูไม่พอใช้
มันก็คือเป็นการปากกัดตีนถีบแหละพูดง่ายๆนะฮะเราก็มีความจำเป็นต้องทำแต่ดีอย่างคือเราไม่ได้ไปขายยา
ใช่ ใช่ ใช่
เราไม่ได้ขายตัวนะฮะเราเรียกว่าขายวิชาชีพแต่อาจจะแบบว่ามีมีบางมุมบ้างที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมแต่เราก็ไม่ได้เจตนาให้เป็นแบบนั้น
ใช่ ค่ะ
ถูกไหมฮะถามจริงๆเท่านี้ย้อนกลับไปได้ จะร้องคันหูไหม
ร้อง
ก็ยังจะร้องเพราะ
เพราะมันเป็นอาชีพของหนู
โอเค
หนูคิดว่า คนมองอ่ะหนูไม่รู้ว่ามองไงแต่ มันเป็นอาชีพอะค่ะมันเป็นอาชีพที่แบบ หนูอยากให้คนดูมีความสุขกับหนู ถ้าหนูร้องแบบไม่สนุกเงี้ยคนดูมามันก็ไม่สนุกกับหนูคนที่จ้างหนูไปเขาก็อยากแบบว่าให้งานสนุกใช่หนูก็ ร้อง
มีหน้าที่ entertain คนดูไปแค่นั้นเอง
ใช่
โอเค
วันนี้เราบอกไว้ก่อนไม่มีการเตรียมสคริปต์สคริปต์เนี่ยไม่มีสคริปต์ให้น้องดูทุกอย่างสดหมด
ไม่มีไม่มี
วันนี้
น้องจ้าฮะ ช่วยโทรศัพท์นะฮะหาทางคุณเอกชัยด้วย ได้ข่าวคุณเอกชัยเขาตามหาตัวน้องอยู่ <laughs> เขาจะให้น้องไปร้องเพลงหมากัดกับเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
จริงๆแล้วทุกคนคงเป็นกำลังใจให้หนูสิ่งหนึ่งที่วันนี้สัมภาษณ์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนอื่นฮะ
ฮะ ครับ
น้องเขายังตอบว่าถ้าสมมติเขาย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะร้องอย่างนี้แหละ
เขาก็จะร้องเพลงคันหูนะฮะ
และนี่คืออาชีพของเขาใครอย่ามาดูถูกอาชีพของเขา
อ่าฮะ โอเคนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกสักกำลังกำลังเป็นกำลังใจกับน้องจ้าฮะ ขอบคุณนะลูกนะเป็นกำลังใจให้หนูนะ
เอาละฮะขอบคุณคุณมดดำด้วยนะขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับทั้งสามท่านจะตับแตกหรือไม่นะเดี๋ยวกลับมากับลวงลับอัปโหลด